สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะแอดมินก็ให้เด่นไปที่7กับ0นะสายวิ่งก็จะมี7 4 9 1 8นะคะ แนวทางเข้านะคะ <coughs> ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC ด้วยนะคะ หยุดกล้องไม่ได้นะคะพี่น้องโทรศัพท์แอดมินตัวนี้นะคะ09นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ชุดเด่นตัวเด่นมานะคะ0 96นะคะแอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะ ตัววิ่ง9มานะคะ00นะคะก็หลุดไปนะคะแอดมินบอกว่า ถ้าใครอยากปลอดภัยคือสายรูดเนาะพี่น้อง เด่นแอดมินให้เด่นไป7กับ0นะ0ก็มาเต็มๆเนาะ80นะคะก็หลุดไปจับ8มาตั้ง2คู่ ส่วนน้อยปกตินะคะ96นะคะก็ หลุดไปนะคะ79นะคะก็หลุดไปนะคะ33นะคะก็มา เต็มเต็มนะคะ85พี่น้อง ก็หลุดไปนะคะตัววิ่งมา8เนาะ7ตัวที่ไม่มาคือ1กับ4นะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะสายวิ่งก็จะมี 0 มี1มี4มี9มี7แล้วก็มี5นะ วันนี้วันพระใหญ่นะคะต้องแบบ เลขต้องสูงเนาะพี่น้อง แอดมินจะให้เด่นไปที่ 5 กับ 8 นะ เราก็มาเจาะกันนะคะ ก็จะมี 3883 นะ 6996 ชุดเด่นนะคะ 4994 นะคะ ชุดเด่นแอดมินก็ให้ไป 3 ตัวเน้นๆนะ อาจจะมีตัวแปลงให้นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 3003 นะคะ 2662 นะคะ 6006 นะคะ 7227 นะคะ เนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 38 69 60 90 นะคะ ชุดนี้เนาะ 1 2 3 นะคะ 49 เนาะ แล้วก็ 30 นะ ขออนุญาตขีดแป๊บหนึ่งนะคะ จะให้เบิ้ลไปนะคะ เบิ้ลก็จะน้ำหนักไปที่ 77 นะ แต่ถ้าใครไม่ชอบไม่เป็นไรนะจ๊ะ แอดมินก็ชอบเนาะ ชอบส่วน เบิ้ลนะคะ ก็จะมีนะคะ มี 0 0 3 3 7 7 นะคะ เบิ้ลเนาะ เดี๋ยวซูมให้เห็นชัดๆนะพี่น้อง นะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปากต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า